อ่ะอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณบรมช่วงนี้ยังมีข่าวปลอมอยู่นะคะยังมีเยอะอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เชิญครับ อืม
ข่าวปลอมของจังหวัดภูเก็ตนะคะปรากฏว่า กรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียก็คือเดลต้าเมื่อวานนี้ห้ารายปรากฏว่าห้ารายก่อนเปิดเกาะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั้น
ครับ
ทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตยังไม่มีใครติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียแต่อย่างไรโดยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตถ้าหากว่ามีการพบเชื้อในจังหวัดภูเก็ตสำนักงานเนี่ยก็จะดำเนินการส่งตรวจแล้วก็ตรวจสอบสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์บางโจล่าสุดได้รับรายงานแล้วนะคะยืนยันบอกว่าศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์บางโจอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ยังไม่พบการติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าห้ารายนี้นะคะคนติดเชื้อห้ารายเนี่ย
อืม ครับ
เดินทางมาจากกรุงเทพ สามรายเนี่ยเข้ารับการรักษาตัวแล้วที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อีกสองรายอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคนะคะแล้วก็จะมีการกักตัวด้วยแล้วก็จะมีความ
อือฮึ
การสัมผัสเสี่ยงอีกยี่สิบคนสำนักงานสาธารณสุขก็ดำเนินการต่อเนื่องค่ะในมาตรการคุมเข้มนี้
ครับ อ่า โอเค